เมียปูตินตอนนี้ก็พยายามเก็บทุกอย่างเป็นความลับเป็นเรื่องธรรมชาติไม่เป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับยูเครนก็พยายามตอบโต้ทุกอย่างนะครับคิดว่าตัวเองฝ่ายตัวเองได้เปรียบแต่หารู้ไม่ว่ายูเครนกำลังถูกล่อเข้ามาลึกมากขึ้น โดยเฉพาะนะครับพื้นที่ที่มีการผนวกควบรวมนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนทั้งหมดสี่แคว้นเมื่อไรก็ตาม ยูเครนลุกคืบเข้ามาในพื้นที่ที่มีการผนวกควบรวมไปแล้วหลังจากที่มีการลงประชามติ จะส่งผลทำให้รัสเซียมีความชอบธรรมนะครับยิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าทำการโจมตี ยูเครนได้ทันที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ยังคงอยู่นอกสถานที่ฮะ ผมยังคงเดินทางอยู่ นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับหนีไม่พ้นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศ หลายประเด็นฮะที่น่าจับตามองและประเด็นที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วโลกหนีไม่พ้นปัญหาเรื่องของพลังงาน เริ่มต้นนะบริษัท ออสเตรเลียนะครับทำเส้นถนนเรืองแสงยิ่งมืดนะครับยิ่งสว่างชัดตาแตก บริษัทหนึ่งในออสเตรเลียนะครับ เผยโฉมเส้นถนนเรืองแสงแบบใหม่ซึ่งจะทำให้ในเวลากลางคืน ไม่มีแสงไฟจากที่ใดเลยเราก็สามารถมองเห็นเส้นถนนสว่างเป็นแนวยาวเหมือนกับ ถนนในภาพยนตร์นะครับบริษัทซึ่งมีชื่อเสียงขึ้นมาทันทีหลังจากที่เชิญสื่อไปร่วมชมนะครับเส้นทางทดสอบยาวหนึ่งกิโลเมตร นะครับในแถบย่านชานเมืองของแดนจิงโจ้นะครับก็เหมาะเอามาใช้ในประเทศไทยเหมือนกัน ในขณะที่หนุ่มอังกฤษไม่รู้จะหาแฟนยังไงขึ้นป้ายบิลบอร์ดซะเลย นะครับหนุ่มอังกฤษวัยยี่สิบสามปี ผู้ไม่เคยออกเดทเลยสักครั้งในชีวิตไม่รู้จะหาแฟนยังไง ลองมาหลายวิธีแล้วเลยเอารูปของตัวเองขึ้นป้ายบิลบอร์ดข้างทางด่วนใกล้เมืองเกิดของเขา นะครับ เขายอมรับว่าในเวลาปลายปีช่วงวัยรุ่นหาแฟน โดยใช้วิธีทั่วๆไปมาแล้วเช่นการเข้าสังคม การแอปหาคู่แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จดังนั้นหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีจากเมืองลิสในอังกฤษ จึงตัดสินใจทำด้วยวิธีนี้ นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าผมได้รับข้อความในวันเดียวที่ผมขึ้นป้ายเลยจากนั้นก็มีข้อความเข้ามาอีก เป็นผู้หญิงตั้งแต่ สิบแปดถึงสี่สิบแปด ปีมันค่อยๆมั่วซั่วมันค่อนข้างจะมั่วซั่วนะครับแต่มันก็ตื่นเต้นมาก และ เป็นสัญญาณว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับกำลังจะเกิดขึ้น เขาบอกกับนักข่าวแบบนั้น นะครับในขณะที่สะเทือนเลื่อนลั่นนะครับบริษัทเชื่อมสะพาน รัสเซีย นะครับกับไครเมียเจอระเบิดเป็นคาร์บอมเสียหายตกไปในทะเลบางส่วน นะครับด้านมอสโกประกาศตั้งผบ.รับผิดชอบทหารทั้งหมดในยูเครน การระเบิดครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นไปนะครับในสะพานเคิร์ชที่เชื่อมระหว่างไครเมียกับพื้นแผ่นดินหลักของรัสเซีย พังคลืนลงมาเป็นบางส่วนสร้างความเสียหายให้แก่เส้นทางลำเลียงสำคัญนะครับเส้นทางหนึ่งสู่ภาคใต้ของยูเครนที่มอสโกกำลังประสบความเพลี่ยงพล้ำในการสู้รบทางนี้นะฮะเจ้าที่รับผิดชอบของรัสเซียแถลงว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ เกิดจากคนร้ายใช้รถบรรทุกนะครับทำให้มีคนเสียชีวิตไปทั้งหมดสามคนเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเป็นการตัดเส้นทางลำเลียง ไม่ให้มีการส่ง นะครับกำลังบำรุงเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อไม่ให้ยูเครนนั้นบุกข้ามไปได้ ในขณะที่ยูเครนก็เย้ย แฮปปี้เบิร์ธเดย์ปูติน นะครับหลัง เหตุรถบรรทุกนะครับ มีการเกิดระเบิดบนสะพานในไครเมีย ยูเครน ยังไม่อ้างความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ระเบิดที่ดังสนั่นก่อเกิดความเสียหายร้ายแรงแก่สะพานรถไฟนะครับที่คู่ขนานไปกับถนนซึ่งเชื่อมต่อกับรัสเซียไปยังไครเมีย เล่นงานเสลักษณ์แห่งการผนวกแคว้นแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของมอสโกเส้นทางลำเลียงเสบียงหลักนะครับของกำลังรัสเซียที่กำลังสู้รบในดินแดนยึดครองทางภาคใต้ของยูเครน แต่ทางหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงของเคียฟนะครับโพสต์ขับร้องเพลง Happy Birthday ปูติน ส่วนที่ปรึกษาของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ บอกนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับก็อย่างที่ผมเรียนนะเป็นการตัดกำลังบำรุง นะครับแล้วก็ตัดเส้นทางการลำเลียงทหารนะครับจากรัสเซียเข้าไปยังยูเครน ในขณะที่คนยุโรปปรากฏว่าเริ่มย้อนยุคแห่ทำการกักตุนฟืน จนราคาพุ่งสูงขึ้นถึงเท่าตัวผวาเจอฤทธิ์พลังงานช่วงฤดูหนาว ไม่ไกลจากสนามบินชิมเพินโฮปนะครับของกรุงเบอร์ลิน ปีเตอร์เอเล็ก กำลังจัดนำแนวประตูรักษาความปลอดภัยในโกดังของเขาสืบเนื่องมาจากความกังวลว่าผู้คนจะเข้ามาขโมยของในโกดังของเขา สินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของเขากลับกลายเป็นฟืนนะครับพฤติกรรมของ เอเล็กนะครับสะท้อนถึงความกังวลที่มีขึ้นทั่วยุโรปขณะที่ทวีปแห่งนี้กำลังเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตการขาดแคลนพลังงานครั้งใหญ่ และความเป็นไปได้ที่จะเจอไฟดับในวงกว้างในช่วงฤดูหนาว ที่กำลังเข้ามาเยือนซึ่งปัญหาหลักๆก็โดนตัด ก๊าซที่ส่งไปยังฝั่งสหภาพยุโรปจากรัสเซียส่งไป ในขณะที่ทำเนียบขาวรุดแจงประธานาธิบดีโจไบเดนมีการเตือนเรื่องสงครามนิวเคลียร์นะครับวันโลกาวินาศ หากรัสเซียใช้อาวุธนิวเคลียร์ ทำเนียบขาวรีบออกมาชี้แจงนะครับ คำกล่าวของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาที่เตือนเกี่ยวกับวันโลกาวินาศ นะครับหากรัสเซียใช้อาวุธนิวเคลียร์ในยูเครน ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของข่าวกรองใดๆที่บ่งชี้ว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ ในขณะที่เกิดความเพี้ยนเกิดขึ้นฮะปรากฏว่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งฮะแต่งตัวเหมือนมนุษย์ต่างดาวใส่ชุดเขียวฮะรุมทำร้ายผู้หญิงบนรถไฟใต้ดินในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา หญิงสองคนถูกกลุ่มสตรีลึกลับ ชุดบอดี้สูทสีเขียวสะท้อนแสงนะครับรุมทำร้ายบนรถไฟใต้ดินขบวนหนึ่งในนิวยอร์ก ของสหรัฐอเมริกาเหตุการณ์นี้ซึ่งเหยื่อและเพื่อนๆยืนยันว่า ไม่ได้เกิดจากการยั่วยุใดๆ วิดีโอทำร้ายนะครับร่างกายที่ส่งบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับพบผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่สื่อมวลชนท้องถิ่นตั้งฉายาว่าแก๊ง กอบลินเขียวนะครับกำลังรุมต่อยขว้างปาสิ่งของใส่หญิงสาววัย สิบเก้า ปี สองคนบนรถไฟใต้ดินขบวนหนึ่ง ในย่านไทม์สแควร์นะครับราวประมาณ สองนาฬิกา ตำรวจเปิดเผยว่าแก๊งคนร้ายเหล่านี้นะครับหนีไปจากจุดเกิดเหตุพร้อมฉวยโอกาส โทรศัพท์ขโมยโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งและ กระเป๋าถือ และกระเป๋าถือ ใบหนึ่งติดมือไปด้วยนะครับซึ่งก็เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนหน่วยงานประชาสัมพันธ์ของกรมตำรวจนิวยอร์กเปิดเผยว่านะฮะกลุ่มแต่งชุดบอดี้สูทหลบหนีจากรถไฟฟ้าใต้ดิน เวลานี้ยังลอยนวลนะครับอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าตำรวจได้สืบบอกผู้ปกครองของเหยื่อไปว่าพวกเขาเคยเห็นเพจสื่อสังคมออนไลน์ของแก๊งคนกลุ่มนี้มาก่อน นะครับ ในขณะที่เกิดการเกรี้ยวกราดเกิดขึ้นฮะเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธไม่จบนะครับเป็นครั้งที่เจ็ดในรอบไม่กี่วัน เกาหลีเหนือ ยิงขีปนาวุธแบบทิ้งตัวสองลูกในช่วงเช้ามืด ถือเป็นการยิงครั้งที่เจ็ดของเปียงยางในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาซึ่งซ้ำเติมความกังวลในวงกว้างแก่วอชิงตันและสองพันธมิตรอย่างโตเกียวและโซล ขีปนาวุธนะครับสองลูกที่พุ่งสู่ระดับความสูงหนึ่งร้อยกิโลเมตร พุ่งเป็นระยะทางสามร้อยห้าสิบกิโลเมตร จากการเปิดเผยของรัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นพร้อมระบุว่าลูกแรกถูกยิงเมื่อเวลาราว หนึ่งนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่น นะครับตรงเวลาประเทศไทยคือ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ส่วนลูกที่สองนะถูกยิงมาอีกหกนาทีต่อมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนเกาหลีเหนือ ในการซ้อมรบร่วมกัน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษนะครับโดนลากไส้ เคยยุให้ฮังการีนะครับยกพลรุกรานเซอร์เบีย ประธานาธิบดีเซอร์เบียอ้างว่าอดีตประธานาธิบดีคลินตันแห่งสหรัฐอเมริกาเคยเรียกร้องให้ฮังการีโจมตีเซอร์เบีย ระหว่างปฏิบัติการของนาโต้ใน ยูโร ยูโกสโลวาเกียนะครับขออภัยฮะ ในยูโรสลาเวียนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ฝ่ายฮังการีปฏิเสธแม้ถูกกดดันอย่างหนัก หน่วงก็ตามนะครับ วูซิสนะครับกล่าวระหว่างการปราศัยทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติเปิดเผยว่า บิลคลินตันต้องการให้ฮังการีโจมตีภาค พื้นเล่นงานเซอร์เบียจากทางเหนือระหว่างที่เปิดปฏิบัติการรุกรานของนาโต้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันเกี่ยวกับโคโซโวตอนนี้ ผมบอกความจริงให้กับคุณบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน นะครับในขณะที่รัฐมนตรีของเอสโตเนีย นะครับใช้เครดิตปฏิบัติการลับเคียฟโจมตีสะพานไครเมียสื่อยุโรปเผยชื่อหน่วยนะครับสะพานเริ่มเปิดใช้การได้แล้วนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับร่างรายงานถึงสื่อรัสเซียบอกว่าหน่วยงานความมั่นคงของยูเครน เอส เอส ยู อยู่เบื้องหลังการโจมตีสะพานของไครเมีย ทำลายสายส่ง ยุทธปัจจัยของรัสเซียทำให้ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินต้องขายหน้าในวันครบรอบวันเกิด เจ็ดสิบ ปี รัฐมนตรีต่างประเทศออสเตรเลียนะครับได้แสดงความยินดีต่อชัยชนะของเคียฟ ในให้เครดิตกับการทำความสำเร็จต่อหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนแต่สะพานกลับเริ่มกลับมาใช้ได้ปกตินะครับบางส่วนแล้ว ในขณะที่ สองนะฮะรัสเซียข้ามทะเลเบริงเข้ารัฐอเลสกาขอลี้ภัยกับวอชิงตันฮะไม่อยากไปยูเครนนะครับลือหนักปูตินเริ่มไม่บอกแผนของตัวเองให้รัฐมนตรีรัสเซียรู้ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าชาย รัสเซียสองคน ไม่ต้องการถูกเกณฑ์ทหารร่วมรบกับยูเครนจึงตัดสินใจลงเรือฝ่าคลื่นหลายร้อยไมล์ ข้ามทะเลแบริงไปถึงหมู่เกาะห่างไกลใน รัฐอเลสกาสำเร็จนะครับขอลี้ภัยในสหรัฐอเมริกา มีข่าวลือถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่ปรึกษา รัฐมนตรีของตัวเองนะครับถึงผลที่จะตามมาของการตัดสินใจ และไม่เปิดเผยแผนให้ใครได้ล่วงรู้ นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสะพานเชื่อมต่อ ระหว่างรัสเซีย นะครับกับยูเครนบริเวณแหลมไครเมีย นะครับคงชัดเจนฮะเป็นฝีมือของยูเครน นะครับถึงแม้ว่ายูเครนจะไม่ออกมายอมรับอย่างเป็นทางการแต่การวางระเบิดครั้งนี้ ส่งผลทำให้ กำลังบำรุงนะครับที่จะส่งไปจากรัสเซียมุ่งหน้าสู่ยูเครนแล้วก็ไปพื้นที่ยังแคว้น นะครับแห่งใหม่ที่มีการผนวกควบรวม นะครับกับยูเครนเป็นไปด้วยยากลำบากมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ สะพานเส้นทางดังกล่าวบางส่วนก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วข้างบนก็เป็นถนนข้างล่างก็เป็นทางรถไฟ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านี้กระแสข่าวสงครามนิวเคลียร์ กำลังเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับแล้วก็มีความเชื่อว่ารัสเซียจะใช้สงครามนิวเคลียร์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสหรัฐอเมริกาพยายาม ปกปิดกลบเกลื่อนในสิ่งที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับวลาดิเมียร์ปูตินตอนนี้ก็พยายามเก็บทุกอย่างเป็นความลับเป็นเรื่องธรรมชาติไม่เป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับยูเครนก็พยายามตอบโต้ทุกอย่างนะครับคิดว่าตัวเองฝ่ายตัวเองได้เปรียบแต่หารู้ไม่ว่ายูเครนกำลังถูกล่อเข้ามาลึกมากขึ้น โดยเฉพาะนะครับพื้นที่ที่มีการผนวกควบรวมนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนทั้งหมดสี่แคว้นเมื่อไรก็ตาม ยูเครนลุกคืบเข้ามาในพื้นที่ที่มีการผนวกควบรวมไปแล้วหลังจากที่มีการลงประชามติ จะส่งผลทำให้รัสเซียมีความชอบธรรมนะครับยิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าทำการโจมตี ยูเครนได้ทันที นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีโจไบเดนวันก่อนก็บอกว่านะครับ วันโลกาวินาศนะครับจากสงครามนิวเคลียร์กำลังใกล้เข้ามาทุกทีอย่างไรก็ตาม นะครับเจ้าที่ทำเนียบขาวก็พยายามกลบเกลื่อนเรื่องนี้พยายามจะไม่บอกเรื่องนี้ นะครับบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดนะเป็นสิ่งที่เขาแก้ตัวได้นะแต่จนถึงขณะนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง โอกาสจะเกิดสงครามนิวเคลียร์สูง นะครับตอนนี้ฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเผชิญกับปัญหาพลังงาน นะครับซึ่งต้องใช้ฟืนเข้ามาแทนแก๊ส เอ็น แอล จี นะครับเพราะตอนนี้ ปริมาณก๊าซไม่เพียงพอเพราะรัสเซียไม่ได้มีการส่งก๊าซไปยังฝั่งสหภาพยุโรป ประกอบกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกามีการก่อวินาศกรรมท่อก๊าซ Nord Stream หนึ่ง และท่อก๊าซ Nord Stream สอง ถึง สาม จุด ใช้ระเบิดหลายสิบกิโลกรัมนะครับในการทำลาย ส่งผลทำให้ตอนนี้วิกฤตพลังงานใกล้เข้ามาทุกทีและกำลังเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวของฝั่งสหภาพยุโรปจึงไม่ต้องแปลกใจฟืนจึงกลับกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ นะครับที่มีการแย่งชิงกันซึ่งแน่นอนหลังจากนี้สิ่งที่ตามมาการปล้นสะดมการชุมนุมประท้วงย่อมจะเกิดขึ้นแน่นอนในฝั่งของสหภาพยุโรป ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วนะครับฝั่งสหภาพยุโรปฝั่งองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับกำลังเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดนะหวังจะได้ประโยชน์สูงสุดจากสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธแต่สิ่งที่ถูกตอบโต้กลับมากลับกลายเป็นสงครามพลังงานนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของ เราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน